การสวดมนต์ก่อนนอนช่วยเสริมสิริมงคล สร้างสมาธิและเสริมความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นี่คือ 5 บทสวดมนต์ที่เหมาะสำหรับเสริมความเจริญรุ่งเรืองด้านการงาน 1 บทบูชาพระรัตนตรัย เป็นการเริ่มต้นสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa กล่าวสามจบ 2 บทสวดโมรปริตร คาถานกยูงทอง ช่วยเสริมบารมีด้านการงานให้มีความรุ่งเรือง Moraparittaṃ aṭṭhasikkhāpadaṃ sādhu samādāya mettā cittaṃ bhāvaye niccaṃ sukhaṃ santipadānato. 3 บทสวดมหาเมตตาใหญ่ ช่วยเสริมเสน่ห์เมตตาให้เจ้านายและเพื่อนร่วมงานรักใคร่ Buddho mettā dhammo mettā saṅgho mettā mettā mahāmettā karuṇā mahākaruṇā. 4 บทสวดชินบัญชร ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยเสริมบารมีให้มีความเจริญรุ่งเรือง Jayāsanāgatā buddhā ceva sītaṃ samāhitā. Sabbe buddhā mamaṃ rakkhantu sabbadā. 5 คาถาเรียกทรัพย์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ช่วยดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จในการทำงาน Namah buddha namah buddha namah buddha. Buddhamahālābho dhammamahālābho saṅghamahālābho. วิธีปฏิบัติ 1 ตั้งจิตให้สงบหายใจเข้าออกลึกๆ 2 สวดด้วยความตั้งใจและศรัทธา 3 อธิษฐานขอให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า หากสวดมนต์เป็นประจำจะช่วยให้จิตใจสงบและดึงดูดพลังงานบวกที่ส่งเสริมความสำเร็จในชีวิต